iBeat คืออะไร คือ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ iBeat ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร by Com7 นี่ Com7 นี่เขาเคยเป็นบริษัท นำเข้าอะไรสักอย่างนะ พวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับAuthorized Reseller นะครับ ก็ไม่ใช่ Apple Store นะครับ มี Mac Com7 ด้วยนะครับ อีกด้านหนึ่งของถุงก็จะเป็น iStudio by Com7 นะครับ จริงๆเขามีเหมือนไอ้ร้าน Apple นี่นะ มันมีหลายเจ้าเลยนะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าคืออะไรคืออะไร ไม่อยากจะไปเข้าใจด้วยไม่ได้ซื้อบ่อย <laughs> ผมซื้อสั่งก็ซื้อกับ store ออนไลน์ตลอดนะครับ เพราะไม่เข้าใจว่าจะ ซื้อ ผ่านทางร้านทำไมนะครับ พนักงานบางคนเขาก็ดีบางคนเขาก็กวนตีนนะครับ ก็เลยซื้อออนไลน์ดีกว่า บางทีลูกค้าด้วยกันนะก็กวนตีนนะครับ อันนี้นะครับเป็นสาย Lightning นะครับ หลังจากที่ผมทำสายของ Belkin พังไป นะครับ เมื่อปีก่อน Lightning ที่ติดมากับ iPhone ผมพังไป แล้วผมไปซื้อ Belkin มาใช้ Belkin พังอีก ผมก็เลย นี่เลยครับ ไปซื้อของ Apple มาอีกแล้ว เพราะว่า ของ Belkin แม่งแพงกว่า นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเมตรครึ่งเมตรเนี่ยนะ ของ Belkin ถูกกว่า 40 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิด นะครับ กล่องเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ห้องนี้มันแสงน้อยมากเลย ผมใช้ ISO 3002 ถ่ายนะครับ ที่ 1.8 นะเนี่ย 1/100 อ่ะ คิดดูว่า2แสงน้อยขนาดไหน อันนี้ก็เป็นสภาพของ เป็นบรรจุภัณฑ์ของเขานะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นของแท้ ไม่น่าจะโดนหลอก ที่ผมพูดว่าไม่น่าจะโดนหลอกเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะก่อนที่ผมจะเดินออกจากร้านนะครับ พนักงานเขาบอกว่า ถ้าเสียภายใน1 ปีสามารถเอามาเคลมได้ โอ้โห ผมนี่หูกระพือเป็นหูช้างเลยนะครับ เฮ้ยเปลี่ยนได้จริงๆอะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าให้เก็บกล่องและใบเสร็จไว้นะครับ อ่าฮ่าอ่าฮ่าผมก็โอ้โห จริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย แต่ว่า ไม่รู้ละกูก็เก็บไว้ละกันนะเผื่อเสีย แล้วจะไปเคลมได้จริงๆนะครับ อันนี้ก็เอามาฝากไว้แค่นี้แหละครับว่า ยังไงอะไร สาขาที่ผมซื้อก็คือซีคอนบางแคนะครับ ถ้าใครสาย Lightning เสียแล้วก็ยังมีใบเสร็จอยู่ ก็ ลองไปเคลมที่ iStudio ดูนะครับ แล้วก็ ยังไงเดี๋ยวมีเรื่องราวเกี่ยวกับ Apple อะไรใหม่ๆ ก็จะนำมาฝากอีกทีนะครับ วันนี้ขอลาไปเพียงแต่เท่านี้ละครับ สวัสดีครับ